ในการปั่นปูนกาวต้องใช้สว่านเนาะ ปั่น ได้ได้จับเวลาไหมปั่นกี่นาที
ไม่ได้
ไม่ได้จับนะครับ สักประมาณ ปกตินี่ต้องจับเนาะสักประมาณ ห้าถึงสิบห้านาทีนะปกตินะครับ ตามรอบ นับในใจ โอเค นะครับ สวัสดีครับสวัสดี เช้าวันที่แปดนะครับผม เสาร์ที่แปดเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับผม วันนี้เป็นอีกวันของการทำงานนะครับผม วันนี้จารย์สุขจะมาท่านมารับชมนะครับผมงานกระเบื้องกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ทางทีมงานช่างกำลังดำเนินการ ปูกระเบื้องกันอยู่นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวไปดูไปรับชมดูด้วยกันเลยครับผม หลังจากเทปรับพื้นเสร็จนะครับผม ก็จะ ปูกระเบื้องกันต่อนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมดูด้วยกันครับผม งานกระเบื้องงานกระเบื้องกันต่อนะครับผมวันเสาร์ที่แปดเนาะเอาเลยครับ เพิ่มแก๊กนี่นะครับผมล็อก เพื่อให้มันเสมอกันนะครับมุม สามมุมนะครับผมเท่ากันนะครับ อันนี้จับ นะครับ เพิ่มไหนครับ เพิ่มอืมนี่ครับผม ทีมงานช่างเนาะมีมี สามคนนะครับวันนี้ที่เข้ามานะครับปูกระเบื้องกันต่อนะครับ งานกระเบื้องขนาดสามสิบคูณหกสิบนะครับผม กระเบื้องแกรนิโต้เนาะนะครับ พี่น้อง ปู ปูแบบ แบบนี้จารย์สุขว่าคุณภาพน่าจะดีกว่านะครับผม เพราะว่าเราเทปรับก่อน เทปรับเซตระดับได้ระดับพื้นเรียบร้อยนะครับ และทีนี้ เราค่อยมาปู แบบรีดปูนกาวนะครับนะพี่น้องแบบรีดปูนกาวแบบนี้ก็คือกระเบื้อง ไม่หลุดไม่ร่อนแน่นอนนะครับผมแน่น ทุกแผ่นแน่นอนนะครับ นะครับไม่หลุดไม่ร่อน นะครับ ครับ ฝั่งโน้นนะครับก็จะ พื้นที่เทปรับไว้เมื่อวานนะครับที่รีวิวให้รับชมไปเมื่อวานนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ นี่ครับ เดินมาเดินชมนะครับ นี่ที่ปูไปเมื่อ สองวันที่แล้วนะครับผมทุกท่าน ที่แล้ว ครับ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับผมฝั่งนี้นะครับเนี่ยทุกท่าน ทีมงานช่างกำลังปูอยู่กรรมกรหนึ่งคนช่างสองคนนะครับ อืม นี่ครับโอ้โหเกียงแต่งเหรอใช้เกียงแต่งเลยเหรอรีด
ครับ
อ๋อผลิตเองใช่ไหม
ผลิตเอง
ผลิตเองโอ้โหสุดยอดเลยได้หน้าเต็มเลยนะครับเนี่ย เกียงแบบหน้าเต็มเลยเนาะ ผลิตเองนะครับรีด ใช้ในการรีดปูนกาวนะครับ พี่น้องทุกท่าน ให้รับชมเนาะ ทำไม่ได้ ข้างข้างบนไม่มีอะไรนะไม่มีเหล็กไม่มีหลาไม่มีการดึงเหล็กนะ <laughs> ดึงดึงเหล็กก็ไม่ไหวอ่า อันนี้บาดมุมไปแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเข้ามุม อ่านะครับ อืมเข้ามุมไปแล้ว นี่ครับผมปูเนาะกำลังทำการปูก่อนวันนี้มาอัปเดตนะครับวันละหน่อยเนาะนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ หนูนะ
ครับ
เป็นเป็นไงปูแบบขุยหนูร่อน
ที่มันเปียกร้อนเยอะเพราะว่าปูนมันไม่ได้เปียกหมดไง
ร่อนใช่ไหม ใช่ไหม
เปียกมันแบบเปียกไม่
สู้เราปูแบบนี้ไม่ได้
สู้ไม่ได้อันนี้มันเปียกหมดเลยผสมกัน
ใช่อันนี้เราปูปูคือเราเทได้ระดับ
มัน
เรียบร้อยแล้วค่อยปู
ครับเวลามันแห้งปุ๊บมันแบบ
อ่าใช่มันแข็งเลยอ่ะ
ครับปูนมันแบบมัน
เคาะไม่มีก้องๆเลยอ่ะถ้าปูขุยหนูเนี่ย
มันไม่กินกัน
ใช่ใช่ใช่ แบบนี้โอเคมาตรฐานกว่านะครับ พี่น้อง มาตรฐานสากล นะครับ
แต่ทางงานเร่งมากก็มันแบบน้อยอ่ะทางงานน้อยมันจะพูดคุยหนูได้อยู่
ได้โย ใช่
ทางงานเยอะอย่างนี้มันต้องเทเพราะว่ามันผสมปูน
โอเคเนาะ อ่า
โอ้ จะได้ทีละแผ่นละแผ่น
ครับไม่ร่อนมามันไม่คุ้มมันแก้ยาก
ใช่
นะครับ โอเคครับผมเรามาอัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มา อัปเดตกันใหม่นะครับ โอเคครับผมจารย์สุขก็จะมารีวิวให้รับชมเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ เรามาอัปเดตผลงานกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับผมว่าจะได้สักปริมาณเท่าไหร่นะครับผม คลิปนี้ต้อง ลำลาเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ